สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับวันนี้สัญญาณของคริปโตนะครับ ก็ดูท่าจะบวกขึ้นมานะครับ หลายตัวและเป็น สีเขียวหลายตัวเลยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต
เรามาดูกันหน่อยนะครับ อ่า BTC ที่เป็น ยู เอส ดี อ่า ที่เป็น ที เอช บี ก็บวกนะครับ ทั้งสองบวกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ ETH ก็บวกขึ้นมานะครับ บวกขึ้นมาตั้ง หนึ่งพันห้าร้อย ดอลลาร์ ยู เอส ดี อ่ะ ภาพบาทนะขออภัยนะครับ มันเป็นเงินบาทนะขออภัยนะครับ เป็นเงินบาท แล้วก็ อ่า สัญญาณของ Luna ก็ บวกขึ้นมาเช่นเดียวกัน ทาง ที เอช บี แล้วก็ ยู เอส ดี นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูสัญญาณกันว่าเป็นแนวโน้มเช่นไร เรามาดูกันก่อนนะครับว่าสัญญาณของตัว BTC นั้น มีโอกาสเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ จากที่เรา เคย เล่าให้ท่านฟังเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะครับ สัญญาณก็ยังคงเป็นจังหวะเดิมนะครับว่าสัญญาณของ BTC นั้นก็จะต้องดีดกลับขึ้นไป เพราะว่า ตรงนี้เป็นสัญญาณของการที่จะ เป็นสัญญาณของการดีดกลับขึ้นมาเป็นแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มี สัญญาณคล้ายโดจิ แล้วก็เป็นแท่งเทียนสีเขียว เพราะฉะนั้น ในวันนี้จะต้องเป็นแท่งเทียนที่เป็น ไส้เทียนยาว แต่ว่าในวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป เพราะฉะนั้น วันนี้ต้องถือโอกาสช้อนให้ได้นะครับ ต้องเป็นโอกาสช้อนนะครับ ราคาต้องช้อนนะครับทำไมมันต้องเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็เพราะว่า มันเป็นขั้นตอนของการเด้งเด้งขึ้นนะครับ จะเห็นว่าเราเราเล่นอยู่แค่นี้แหละครับ เราไม่ต้องไปซีเรียสอะไรกับมันมากนะครับ คือมันเป็นจังหวะขาลง ที่มี Bollinger Band เจอ Linear Regression สิ่งที่มันทำคือมันผลักราคาขึ้นไป เมื่อราคาขึ้นมาสูงเสร็จ มันเจอ Bollinger Band และ Linear Regression สิ่งที่มันทำคือมันผลักราคาลงมานะครับ เมื่อราคามันผลักลงมาเสร็จ สิ่งที่มันจะทำถัดไปก็คือ แน่นอนว่าจะต้องเป็นสัญญาณของ Bollinger Band เจอ Linear Regression แล้วมันก็จะผลักราคาขึ้นไป แล้วมันเป็นยังไงแล้วแล้วแล้วจังหวะนี้มันเป็น Elliott Wave ที่เท่าไหร่หรือยังนะครับ ถ้าเราดูจังหวะ Elliott Wave น่าจะเป็นจังหวะที่ เป็นคลื่นขาลงลูกที่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบลูกที่ห้าพอดีนะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสอง อันนี้ก็เป็นสาม อันนี้เป็นสี่ นี่เป็นห้าพอดี จบลูกที่ห้า ซึ่ง ถ้ามันจะจบจริง มันจะต้องเป็นจังหวะขาขึ้นไป หนึ่งจะต้องยาวนะครับ จะต้องเป็นลูกที่ยาวมาก ที่หนึ่งของ Elliott Wave นะครับ Elliott Wave เสร็จแล้วก็จะย่อลงที่สองขึ้นสาม สี่ ห้าขึ้นไปนะครับ น่าจะเป็นจังหวะเช่นนี้นะครับ เราดูตรงนี้เอาแล้วเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าอ่ะลุงลุงคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ก็มายืนยันด้วย time frame ของอ่า ตัวที่เป็น time frame ของ เขาเรียกอะไรนะครับ week แล้วกันนะครับ time frame week time frame week ก็บอกโอ้โหถึงจังหวะที่จะต้อง พุ่งขึ้นไปเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ใน week ถัดไปราคาจะต้องพุ่งขึ้นเป็นแท่งเทียนเขียวยาว เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดท่านเห็นตรงนี้นะครับ ต้อง รีบช้อนซื้อเอาไว้ตั้งแต่ วินาทีนี้นะครับ ต้องรีบช้อนซื้อเอาไว้เลย เพราะว่าอะไรครับ มันคือจุดที่มันเจอจังหวะขาที่จะเด้งขึ้นไปแล้วนะครับ คือเป็นจังหวะที่มันมาตรงนี้ บี บี กับ Linear Regression ซึ่งเป็น Time Frame Week นะครับ ซึ่งมันจะต้องผลักดันขึ้นไปนะครับ ขึ้นมาชนสูงสุดตรงนี้นะครับ เจอ Linear Regression แล้วมันก็ผลักลงมานะครับ และตรงมาชนตรงนี้เสร็จ สิ่งที่มันกำลังเกิดสัญญาณก็คือแท่งเทียนสีแดงนะครับ และมีแท่งเทียนคล้ายๆโดจินะครับ นั่นหมายความว่าใน week หน้านะครับ ใน week หน้าก็คือ สัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้า เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเป็นต้นเป็นเป็นต้นสัปดาห์ของตัวนี้นะครับ ที่มันจะเกิดสัญญาณตัวนี้ สัปดาห์หน้าราคามันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ อันนี้เรามองถึงอนาคตนะครับ เรามองถึงอนาคตเรารู้ขนาดนั้นเชียวนะครับ สัปดาห์หน้ามันจะดีดกลับขึ้นแรง สัปดาห์หน้ามันจะดีดกลับขึ้นแรง ถ้ามันจะเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับ ถ้ามันจะเป็นจังหวะขาขึ้น สัปดาห์หน้านี้มันจะพุ่งแรงขึ้นไปนะครับ เพราะว่า ดูแล้วเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านั้นมีโอกาสจะพุ่งขึ้นไป สัปดาห์หน้านั้นก็คือสัปดาห์ยี่สิบ ก็คือสัปดาห์ที่ สัปดาห์ที่สามของ พฤศจิกายนครับ เพราะนั้นตัวนี้มันกำลังจะกลับมันกำลังจะกลับเป็นสัญญาณของการ rebound ใช่ไหมครับ ตรงนี้มันต้องเป็นแท่งเทียนเขียวขึ้นมานะครับ ยาวขึ้นมา แล้วก็เป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็แท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป มันต้องมาที่เส้นที่หนึ่งก่อน ก่อนจะมาที่เส้นที่สอง เพราะนั้น ใน week หน้าราคาก็จะสูงขึ้น แล้วก็ week ถัดไปสอง สาม week เพราะนั้น ปีใหม่นะครับ ปีใหม่ราคาก็จะมาอยู่แถวๆนี้นะครับ สัญญาณของปีใหม่ ปีใหม่ ตอนนี้ก็คือพฤศจิกายนครับ พฤศจิกายนสัญญาณจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เรามองคาดการล่วงหน้านะครับถึง สัปดาห์วีคนะครับ มันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ลุงก็ดูให้ท่านเห็นแล้วนะครับว่า โอกาสที่มันจะเกิดขึ้น มันจะค่อยๆเป็นไปแบบนี้ ถามว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆหรือเปล่าล่ะลุง ถ้ามันเดินทางมาเช่นนี้นะครับสิ่งที่มันจะทำอย่างเดียวก็คือตัวนี้มันจะต้องเด้งกลับขึ้นไป ของ time frame week นะครับ ต้องเด้งกลับขึ้นไป แล้วก็ต้องไปชนด้านบน หนึ่งแล้วก็ไปสอง แล้วมันก็จะไปที่ สี่ล้านห้าล้านกว่านะครับ เรามองถึงตรงนี้มันอยู่ที่ห้าล้านพอดีนะครับ จังหวะมันจะไปที่ห้าล้านบาทใน time frame week นั่นหมายความว่า time frame week เนี่ยปีหน้าเนี่ยทั้งปีเนี่ย ตัวคริปโตจะไปที่ห้าล้านบาท ปีหน้านะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำก็คือจะต้องหาทาง มีเงินไม่มีเงินสดนะครับ ต้องเข้าเงินสดตั้งแต่เอาเงินสดเข้าตั้งแต่ เดือน ปลายเดือนพฤศจิกายนเข้าเดือนธันวาคมนะครับ มันจะเป็นสัญญาณของการ rebound turnaround ราคาขึ้นไปนะครับ ก็อันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับส่วนท่าน คิดว่ามันจะเป็นไปอย่างที่ลุงเล่าหรือเปล่า มันจะมีเหตุการณ์อะไรที่จะผลักดันให้ราคา กลับขึ้นไปนะครับ แน่นอนเราก็ต้องรอดูจังหวะของราคาต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาของ ดาวโจนส์นะครับ เราก็ต้องไปดูดาวโจนส์กันก่อนนะครับ ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ยังคงติดลบนะครับ ราคาของดาวโจนส์ก็โอกาสที่มันจะค่อยๆกลับไปในปีหน้านั้นมีโอกาสหรือเปล่า อันนี้ก็คือ time frame week นะครับ time frame week บอกว่าราคายังคงค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ นี่คือ time frame week นะครับ ราคากำลังดีดกลับขึ้นไป แล้วก็จะไปที่สูงสุด time frame week ในปีหน้าของดาวโจนส์ก็บอกว่ากำลังกำลังจะพุ่งขึ้นสูงสุดอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะไปทำ high ครั้งหนึ่ง ก็ ก็ประมาณอีก เดือนสองเดือนข้างหน้าเนี่ยครับราคาจะค่อย sideway up ขึ้นไป แล้วก็จะไปที่ ห้าหมื่น จุดนะครับ ดาวโจนส์จะไปถึง ห้าหมื่น จุดในปีหน้านะครับ จากตรงนี้นะครับ เพราะอะไรครับ ปีนี้จังหวะ เขาเป็นจังหวะขาขึ้นเพราะว่าเขาลงมาต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาลงมาต่ำตรงนี้แล้วจังหวะถัดไปก็คือเขาจะป้องพุ่งขึ้นไปสูงสุด ถ้าเราเชื่อหลักการแล้วก็เชื่อวิธีการของราคา เพราะราคามันเป็นเช่นนั้น เพราะนั้น แน่นอนว่า ในสัปดาห์หรือในในวันต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะต้องค่อยๆขึ้นไปนะครับ มันย่อได้แต่มันก็ต้องค่อยๆพุ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราดูตรงนี้ก็จะเห็นว่าราคามัน ยังไงก็จะต้องกลับขึ้นไปที่ คือมันบีบตัวเข้ามาหากันของ Bollinger Band เรียบร้อยแล้วนะครับ เริ่มบีบเข้ามา แล้วให้มันเลือกข้าง ตอนนี้มันมันมาเรียบร้อยแล้วมันเป็น Bollinger Band ข้างล่างเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Linear Regression มันก็จะผลักตัวเองขึ้นไป นะครับ ก็ ราคามันก็จะค่อยๆไปมกรากุมภานะครับ จะไปที่ ห้าหมื่น จุดนะครับสำหรับดาวโจนส์นะครับ อันนี้ เล่าให้ท่านฟัง แล้วมันจะเป็นไปอย่างที่ลุงเทรดคริปโต ได้จินตนาการเอาไว้หรือเปล่า แต่ว่า ถ้าโดยหลักการแล้วมันจะต้องเป็นเช่นนี้นะครับโดยหลักการนะครับ มันจะต้องวิ่งขึ้นเป็นเช่นนี้นะครับ แต่นะครับเราลืมตัวนี้ไปก่อนเราไปดูทองคำกันหน่อยไปเก็งกำไรทองคำกันหน่อยนะครับ ทองคำนะครับ ยังคงอยู่ ไซด์เวย์ออกข้างนะครับ ตอนแรกก็บอกว่าจะไปที่ สี่พันห้าร้อย ตอนแรก ก็บอกว่ามันจะไปที่ สี่พันห้าร้อย นะครับเดิมของเดิมเห็นไหมครับว่า ก็ลงคาดว่ามันจะไปที่ สี่พันห้าร้อย นะครับ เป็นห้าออนต่อดอลลาร์นะครับทีนี้ตอนนี้มันเป็นยังไงครับ มันจะต้องเด้งตรงนี้นะครับมันจะต้องมาที่ด้านข้างออกมาเพื่อเด้งตรงนี้ก่อนนะ วิธีการของมันนะครับ จะต้องมาเด้งตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะรอที่ สามพันเก้าร้อย ได้อีกทีหนึ่งแล้วก็ มันก็จะเด้งขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ เดิมทีเราเคยดูไว้ว่าทองคำจะไปที่ สี่พันห้าร้อย ตอนนี้มันมีโอกาสจะไปที่ สี่พันหกร้อย นะครับสำหรับทองคำ ยังไงราคาก็ต้องขึ้นตลอดเวลานะครับดูแล้วราคายังไงก็ต้องขึ้นเพราะฉะนั้น ก็ถ้าเกิดท่านอดทนถือได้ ยังสามารถที่จะเก็งกำไรได้ ทนถือต่อไปได้ ราคาจะไปที่ สี่พันหกร้อย ออนต่อดอลลาร์นะครับสำหรับทองคำก็เรียนให้ท่านทราบทราบแบบนี้ และอันนี้คือ time frame day แต่ว่าแล้วถ้า time frame week มันจะเป็นยังไงมันจะไปต่อได้หรือเปล่านะครับ time frame week ก็บอกว่าราคามันยังคงจะต้อง sideway พุ่งขึ้นไป ว่าราคา เกินกรอบ linear regression ออกไปตรงนี้นะครับ มันยังคงมีโอกาสที่จะขึ้นไปที่ sideway ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ sideway ขึ้นไปที่ สี่พันห้าร้อย นะครับไป สี่พัน เพราะว่ามีการบีบตัวเข้ามาการของทองคำ บีบเข้ามาเมื่อไหร่ราคาเลือกข้างขาขึ้นราคาก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็ย่อแล้วก็จะพุ่งขึ้นไปต่อนะครับ ทองคำฉะนั้น เก็งกำไรทองคำต่อไปได้นะครับยังคงไม่ถึงจังหวะที่จะต้องลง มันยังคงจะต้อง sideway ขึ้นไป ทองคำ เก็งกำไรต่อไปได้ ถัดมานะครับพอเรามาดูทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ยืนยันว่ามันเป็นขาขึ้นนะครับโดย ETH เราฝั่งบวกว่าจะไปได้ไกลเท่าเท่าไหร่นะครับ จาก Time Frame Week ก็บอกว่าอ๋อมันมาชนตรงกรอบด้านล่างของ Linear Regression แล้วนะครับ มาชนตรงกรอบด้านล่างของ Linear Regression และสิ่งที่มันทำก็คือ มันจะต้องเป็นแท่งเทียนสีเขียว ขึ้นไปในสัปดาห์หน้าแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ ก็เด้งขึ้นไป เพราะฉะนั้นปีใหม่จะอยู่ตรงกลางนะครับปีใหม่จะไปอยู่ที่ แสนแสนหกนะครับ ปีใหม่จะอยู่ที่ประมาณสัก แสนสามขออภัยนะครับ ETH ปีใหม่จะไปที่แสนสามนะครับ ก็ประมาณแสนสามนะครับไปที่จุดที่หนึ่ง แล้วก็มาที่จุดที่สองตาม step นี่คือ time frame week นะครับ และ time frame day อะไรจะเป็นยังไง time frame day ก็บอกว่า ราคาจะต้องดีดกลับขึ้นไปนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับ ในวันพรุ่งนี้จะเป็นจังหวะให้ราคาดีดกลับขึ้นไปนะครับ พรุ่งนี้เป็นจังหวะที่ราคาจะต้องดีดกลับขึ้นไปเพราะว่า มันมาชนกันเรียบร้อยแล้วสำหรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับก็คือ Bollinger Band มี Linear Regression สิ่งที่มันทำคือมันจะต้องผลักขึ้นไปนะครับ แล้ว โดยหลักการของ Elliott Wave เป็นยังไงบ้างล่ะลุง เอาสั้นๆ สั้นๆ ขาลงจบหรือยังนะครับ ก็นับดู Elliott Wave นะครับขาลง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นนี่เป็นขาจบของ Elliott Wave ขาลง ทั้ง สี่ ทั้ง ETH นะ คล้ายๆกัน เพราะฉะนั้น ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเข้าซื้อได้เลยถ้ามันเป็นแท่งเทียนสีเขียวนะครับ แล้วมันจะดีดกลับขึ้นไปนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้ถ้ามันเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาวนะครับ ถือว่าเป็นสัญญาณของการ rebound อย่างชัดเจน ก็ให้ท่านได้ ซื้อได้ทันทีครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราก็ยืนยันว่า มีโอกาสที่จะดีดกลับในวันพรุ่งนี้ จะต้องเป็น จังหวะที่ทำกำไร เริ่มทำกำไรในวันพรุ่งนี้ เพราะนั้น ทางนักทุนก็ โปรดพิจารณานะครับว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ มันถ้ามันเกิดขึ้นจริงมันก็จะค่อยๆเป็นไปตาม สิ่งที่ลุงเล่าให้ท่านฟังก็คือ เดือน อ่า มกราเดือนมีนาก็ราคาก็จะค่อยๆกลับขึ้นไปที่ห้าบาท เพราะนั้นท่านนักทุนก็ลองพิจารณาดูครับ ค่อยๆติดตามกันไปนะครับวันนี้ลุงก็มาเล่าให้ท่านฟังแบบนี้นะครับจาก ศีลนะครับแล้วก็ทาน แล้วก็ภาวนานะครับ ให้ท่านได้พิจารณา ว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ มันคือพื้นฐานของผู้ที่ มี ความ คิดมีความเข้าใจ คือเรามีความคิดคิดที่ดีก็ ทำดีพูดดี ในการที่จะไม่ไม่สร้างสร้างกรรมครับทำกรรมดีครับ และเมื่อทำกรรมดีเสร็จเราต้องมีการ รักษา กรรมนั้นให้อยู่กับเราด้วยการให้ทานด้วยปัจจัยครับ เพราะว่าเราทำศีลที่ดีแล้วเราก็จะได้ปัจจัยแล้วก็ ใช้ปัจจัยเกื้อปัจจัยต่อไปด้วยการทำทานครับ แล้วในระหว่างนั้นมันจะต้องมีการที่ ทำ บารมีด้วยการไม่ต้องใช้ปัจจัยก็คือการภาวนาครับ การสวดมนต์กับเทวดา ครับกับ ทุกท่านที่ใกล้หรือรอบตัว แล้วก็มีสมาธิ ใช้จิตสมาธิเพื่อแผ่เมตตา ในการสร้างบารมี เกิดขึ้น ก็วนไปนะครับทำดีไปนะครับ ภาวนาเสร็จก็มาที่ศีล เสร็จก็มาที่ทาน ทานเสร็จก็มาที่ภาวนา ก็สุดท้ายก็คือการรักษาบารมีนะครับ เราก็จะเกิดสิ่งนี้นะครับบารมีขึ้น ก็ท่านลองพิจารณาดูแล้วกัน สิ่งนี้นะครับ มันเป็นหลักพื้นฐานของ ที่ธรรมดา ที่สุดๆควรจะรักษาเอาไว้ทำ ถ้าเราทำสามนี้นะครับ มันก็จะทำให้เรานั้นไม่ต้องไป ขาย ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่กับตัวตนของเราเอง ตัวของ แต่ไม่ใช่ว่าจะคิดว่าอะไรคือตัวกู ใช่ ต้องแบ่งปันกันก็ทำให้ โลกนี้นะครับสามารถดำรงอยู่ได้นะครับ ด้วยความสุขความเป็นกลางความเป็นธรรมชาตินะครับ ความสุขความเป็นกลางความเป็นธรรมชาตินะครับก็อยากให้ มั่งมีอยากให้เกิดขึ้น นั้นจงอยู่ด้วยความเป็นธรรมชาติ ฝากท่านนักทุนเอาไว้ แล้วก็ เช่นเคยนะครับนะเร็วๆนี้ลุงได้ทำการ ได้ทำการตอบสนองถึงความต้องการของลุงแล้วนะครับ ลุงสั่งซื้อรถไฟฟ้า สามล้อไปแล้วนะครับ ดีกับลุงด้วยในคลิปนี้นะครับ สั่งซื้อรถสามล้อไฟฟ้าไปแล้วเดี๋ยว รีวิวให้ท่านดูนะ สำหรับ สามล้อ สองหมื่นกว่าบาท ก็ฝากท่านนักทุน กรุณานะครับ ก็แล้วแต่ท่านจะกรุณาครับเอาให้พบกันในคลิปถัดไปด้วยความเคารพสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทพคริปโต